พอดีเพิ่งมา เอฟ ซี บอกว่าอยากได้คอนเทนต์เราก็จัดไปสิครับไปไหนมาครับ
หกสี่มีไหมครับ
แต่ ไม่ได้ไปไหนยังอยู่บ้านเนี่ยแต่ไปร้านทองมาเขาบอกว่าไม่ได้บอกอะไรเขาส่ายหัวอย่างเดียว
โอ้แบบว่าเขาไม่รับโอ้ร้านนี้ดีครับไม่รับแปลว่าเขาอยากไม่ได้หากำไรตรงนี้ครับ
หกสองหกสี่ครับ เข้าข้างในเลยครับหกสองหกสี่
ส่วนมากทองแบบนี้นะครับเขาไม่รับซื้อก็ว่าเขาไม่ได้นะครับเพราะว่าส่วนมากมันจะเป็นทองต่างประเทศบ้างทองเคบ้างครับแต่ถ้าไปที่ไหนแล้วไม่จบลองคิดถึงผมนะครับเดี๋ยวเรามาดู
จ้ะ จ้ะ
หกสองหกสี่ครับ
เลยว่า ตรงนี้เราจะจบให้ เอฟ ซี เท่าไหร่มันลุ้นและไปดูพร้อมครับหลังจากที่ไปมากี่ร้านหรือร้านเดียวก็เลยไม่อยากไปเลย
ร้านเดียว ไม่อยากไปเลย
โอเคไปร้านเดียวแล้วเขาส่ายหัว
หกห้ามีไหมครับ
จ้ะ
แปลว่าเขาไม่รับซื้อโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูเลยว่ามันเป็นอะไรทำไมถึงไม่รับซื้ออันนี้โทษเขาไม่ได้นะครับย้ำอีกทีครับเพราะว่าดูจากลักษณะทองแล้วเหมือนมันมาจากต่างประเทศใช่ไหมคุณ
นี่เป็นไทเทเนียม
ใช่
โอเคทองต่างประเทศร้านเขาไม่รับซื้ออยู่แล้วครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นพร้อมกันเลยว่าผมจะปิดให้เท่าไหร่ไปที่ไหนไม่จบคิดถึงผมทัยมาวินช่างบ้านๆไปดูเลยครับว่าหมดหนี้จะปิดถึง
จ้ะ
สามหมื่น สี่หมื่น หรือเปล่าไปลุ้นกันเลยครับ อ้าวก่อนอื่นขอเช็คก่อนนะครับเพราะว่าสีผิวมันไม่ได้เลยตรงนี้น่าจะเป็นทอง
จ้ะ
สิบสี่ เค แล้วมีเพชรด้วยโอเคเดี๋ยวเราขอเช็คทั้งหมดเลยว่ามันเป็นทองกี่ เค กันแน่แต่อันนี้ทองบ้านเราไม่ต้องเช็คครับเดี๋ยวก่อนอื่นขอเวลาตรวจสอบสักหน่อยนะครับว่า
ค่ะ
มีกี่เปอร์เซ็นต์บ้างโอเคเดี๋ยวเรามาตามกันต่อหลังจากที่เราเช็คเปอร์เซ็นต์เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอเอาออกสักหน่อย
ค่ะ
เอฟ ซี ก็น่ารักคนทำก็อยากทำครับเดี๋ยวเราไปดูเลยว่า จะเป็นยังไงเดี๋ยวขอเอากรอบพระบ้านเราออกก่อน โอเคเดี๋ยวผมขอไล่เช็คเปอร์เซ็นต์ก่อนว่าเป็นทองกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ค่ะ
รอสักแป๊บก็จัดการไปเลยเท่ มันมีกี่เปอร์เซ็นต์บ้างไว้เช็คหน่อยดิ สำหรับทองแบบนี้นะครับเรียกว่าทองคำเคนะครับหลายคนอาจจะสงสัยว่าทองเคขายได้หรือเปล่าแล้วทองเคคืออะไรครับทองเคคือทองผสมครับเขาจะผสมให้เป็นแต่ละเคนะครับหรือว่าบ้านเราใช้คำว่าเปอร์เซ็นต์แทนนะครับส่วนประเทศนอกใช้คำว่าเคหรือย่อมาจากกะรัตนะครับถ้าเป็น
ค่ะ
สิบแปด เค ก็ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเป็น สิบสี่ เค ก็ ห้าสิบแปดจุดห้า ถ้า ยี่สิบ เค ก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้า เก้า เค ก็ สามสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็สามารถหลอมขายได้นะครับไปที่ไหนขายไม่ได้นึกถึงผมเราไปลุ้นพร้อมกันเลยครับ เรามาดูพร้อมนะครับว่าอันนี้หนักอยู่ที่เท่าไหร่ครับสำหรับอันนี้เป็นทองคำ สิบสี่ เค นะครับหนักอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดจุดศูนย์เก้า เดี๋ยวเราไปหลอมพร้อมกันเลยครับที่ไหนไม่รับซื้อคิดถึงผมได้ครับอันนี้คือกรอบพระครับผมจะแยกนะครับผมอยากรู้ว่าเปอร์เซ็นต์เขาจะเจ๋งหรือเปล่าสำหรับทองคำประเทศนอกครับจะตรงตาม เค หรือเปล่านะครับ สำหรับทองคำต่างประเทศแบบนี้นะครับร้านทองส่วนมากเขาไม่รับซื้ออยู่แล้วครับเราจะว่าเขาไม่ได้นะครับเพราะว่าส่วนมากจะไม่มีเครื่องเช็คเปอร์เซ็นต์นะครับและก็ไม่รู้เปอร์เซ็นต์ที่แท้จริงเขาเลยเลือกที่จะไม่รับซื้อครับเดี๋ยวเราไปดูเลยว่าไปร้านทองส่ายหน้ามาหาทัยมาวินจะจบได้เท่าไหร่ไปกันเลยครับ สำหรับการนำทองแบบนี้มาหลอมขายขอให้เป็นทางเลือกนะครับขอให้เป็นทางเลือกนะครับถ้าโดนกดราคาเกินจริงเมื่อไหร่ก็คิดถึงผมได้นะครับเราตั้งอยู่ที่หมู่บ้านดอนคาหมู่ที่หนึ่งเรียกว่าร้านทัยมาวินนะครับอาจจะเข้ายากสักนิดและออกยากสักหน่อยนะครับ นี่ตรงกลางไปเลย มันเป็นฟิวมันเป็นฟิวมันไม่ใช่ทอง มีควันนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวเราต้องไปดูเลยว่าเปอร์เซ็นต์จะเหมือนเดิมหรือเปล่าครับก่อนหลอมเช็คได้ ห้าสิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่า สิบสี่ เค นะครับอันนี้คือเหล็กนะครับสปริงเหล็กตัวนี้จะอยู่ในก้ามปูนะครับมันมีเหล็กอยู่ตรงนี้นะครับมันจะแยกออกสีจะเป็นยังไงนะครับ มาไกลไหมครับ
มาชัยนาท
ชัยนาทโอเคครับ ตัวยากสักหน่อยนะครับเดี๋ยวเราไปลุ้นเลยว่าทองที่ออกสีเขียวแบบนี้จะมีส่วนผสมอะไรอยู่บ้างนะครับ ก็น่าจะมีเงินเยอะเป็นพิเศษนะครับน่าจะมีเงินเยอะเป็นพิเศษนะครับสีมันเลยเขียวแบบนี้นะครับหรือว่าอาจจะเป็นอย่างอื่นก็เป็นไปได้เดี๋ยวเราไปลุ้นสีเลยครับว่าจะอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่าครับเราขอจุ่มกรดไนตริกสักหน่อยนะครับแบบนี้เรียกว่ากรดไนตริกนะครับเป็นสารที่อันตรายนะครับ เวลาใช้ต้องระวังนะครับอยู่ใกล้ๆน้ำไว้โอเคเดี๋ยวเรามาดูสีเลยว่าเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูสีเลยว่าเป็นยังไงครับ ดูจากสีแล้วไม่น่ามีปัญหาอะไรครับเปอร์เซ็นต์ก็น่าจะอยู่ห้าสิบแปดเหมือนเดิมนะครับไปลุ้นพร้อมกันเลยครับส่วนกรอบพระหลอมกันบ่อยแล้วเดี๋ยวเราไปตัดดูที่ราคาทีเดียวเลยนะครับ ราคาและเปอร์เซ็นต์ไปพร้อมเลยครับถ้าไปที่ไหนเขาไม่รับซื้อนะครับมาร้านผมผมไม่สนใจว่าทองจะมาจากประเทศไหนนะครับขอให้หลอมแล้วมีทองผสมเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผมรับซื้อทั้งหมดนะครับแต่ต้องหลอมแล้วนะครับเรามาดูเปอร์เซ็นต์ไปพร้อมกันเลยครับสำหรับเปอร์เซ็นต์ที่เช็คได้คือ ห้าสิบแปดจุดเจ็ดเจ็ด มีทองแดงผสมอยู่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มีเงินอยู่ สิบแปดจุดสองเจ็ด นะครับโอเคครับเรามาสรุปราคากันเลยครับน้ำหนักหลังหลอมเหลือ สี่สิบหกจุดเจ็ดเจ็ด ได้กำละ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด บาทยอดรวมทั้งหมดคือ เก้าหมื่นหกร้อยสี่สิบ บาทหักของผมแล้วเหลือ แปดหมื่นสี่พันสองร้อยเก้าสิบห้า บาทถ้ารู้สึกว่าของตัวเองเป็นทองแล้วไปที่ไหนโดนกดราคาคิดถึงผมได้ครับแล้วตั้งอยู่ที่หมู่บ้านดอนคาหมู่ที่หนึ่งเรียกว่าร้านทัยมาวินอาจจะเข้ายากสักนิดและออกยากสักหน่อยนะครับขอให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นปีที่ดีที่สุดของทุกคนนะครับก่อนมา เอฟ ซี บอกว่าลูกบอกว่าโดนหลอกเรามาดูกันหน่อยครับว่าเป็นไง
ค่ะ
ของจริงหรือหลอกครับคอนเทนต์หรือว่าเรื่องจริงครับ
ของจริงค่ะ เรื่องจริง
โอเคขอบคุณมากครับขอให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นปีที่ดีที่สุดของคุณนะครับแต่ผมขอดีกว่าสักเล็กน้อยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับ
ดีค่ะ
ครับ ขอบคุณมากครับเอากระดาษไปนับเงินได้เลยครับ ครับ